เดี๋ยวประมวลสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตากเดินทางไปที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งสังเกตการของการชุมนุมของชาวเมียนมานะครับหลังจากที่มีมาตรการก่อนหน้านี้ไป หนึ่งถึงสอง วันโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยลงพื้นที่จะเรตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้แล้วซึ่งการกดดีเดย์ตัดไฟในห้าจุดนั้นเริ่มด้วยคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยดำเนินการที่กรุงเทพมหานคร พอเริ่ม active ในส่วนภาคกลางเสร็จปุ๊บภาคพื้นที่ในส่วนภูมิภาคก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ลงพื้นที่เช่นเดียวกันพร้อมกับท่านแม่ทัพภาคที่สามเอาเข้าไปครับท่านผบ.ราชมนู หน่วยนี้ไปตามติดดูหลังจากนั้นครับก็มีการสำรวจพื้นที่ที่มีการตัดไฟ ส่งผลเป็นรูปธรรมครับตอนนี้เองเนี่ย ผมจะไม่บอกว่ามาตรการที่กดดันนั้นรุนแรงมากแค่ไหนแต่ได้ผลเช่นไรนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา after effect ที่เกิดขึ้นนะครับก็มีการ เขาเรียกได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่อง หยิกเล็บเจ็บเนื้อแน่นอนที่แน่ๆคือ ปั๊มน้ำมัน ในฝั่งจังหวัดเมียวดีวันที่สามจากการตัดไฟผมไล่เรียงนะฮะวันที่สามราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามถึงหกสิบเจ็ด บาท น้ำมันเบนซินอยู่ที่ห้าสิบบาทบวกลบ เข้าวันที่สี่น้ำมันถีบไปถึงราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
ดีเซลหนึ่งร้อยบาทบวกลบ เบนซินใกล้เคียงกัน ดังนั้นเนี่ย พวกมาตรการผ่อนปลนไม่ใช่บอกว่าเราจะไม่มีผ่อนปลนเลยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ยังอนุญาตผ่อนปรนให้นำรถข้ามแดนมาเติมได้
อืม
นั่นหมายความว่าปั๊มน้ำมันที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางใกล้เคียงก็จะคลาคล่ำไปด้วยการขอมาเติมน้ำมันจากฝั่งตรงข้ามเนื่องจากฝั่งนู้นเองเนี่ย ปั๊มน้ำมันที่จังหวัดเมียวดีไม่ถึง สิบห้านาฬิกาปิดแล้ว ในส่วนของการปั่นปั่นไฟนั้นการจับกุมการลักลอบก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยหน่วยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้มีการขับเคลื่อนลงไปในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนร่วมกันซีลพื้นที่ จากคำสั่งของนายภูมิธรรมเวชยชัยได้ให้ไว้ มอบนโยบายคือหนึ่งการซีลพื้นที่จากผลกระทบที่เกิดขึ้นในการกดดันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เกิดอะไรขึ้นคะ
การทะลักของกลุ่มบุคคล
อ๋อ
ที่คาดการว่าจะข้ามแดนมาจากความเดือดร้อน จากแต่เดิมชนกลุ่มน้อยเหล่านี้เขาก็ค่อนข้างจะมีชีวิตที่แร้งแค้นอยู่แล้ว
อืมค่ะ
การกดดันโดยการตัดไฟฟ้า ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตัดน้ำมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อกลุ่มคนหมู่กว้าง แต่เหล่านี้เองจะเป็นการกดดันให้ผู้นำชนกลุ่มน้อย ไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อย บี จี เอฟ ดี เค บี เอ ทางฝั่งชเวโกโก เค เค Park หรือแม้กระทั่งที่พบพระช่องแคบ ส่งตัวคนร้ายออกมา ดังนั้นตอนนี้เองการตัดไฟเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบนับจากวันวันวันแรกจนถึงวันนี้
ค่ะ
ร่วมๆเกือบเกือบยี่สิบวันกว่าๆเกือบเกือบนะฮะ ทำให้ พวกเหล่ามิจฉาชีพเริ่มแตกรัง จะเห็นได้ว่าหลังจากนั้นเองเนี่ยเรามีการตั้งด่านเรื่องนี้ขึ้นมาครับคือ หน่วยดูแล ระหว่างประเทศ เป็นการประสานงานระหว่างประเทศอำเภอแม่สอดโดยจะอีกไม่นานนี้ท่านผบตรก็คงจะไปเปิดศูนย์นี้
ค่ะ
ศูนย์นี้นะครับมีไว้เพื่อรองรับ กลุ่มสิบสัญชาติ เจ็ดถึงสิบ สัญชาติไม่ว่าจะเป็นบูรุนดีปากีสถานเป็นศรีลังกาเป็นจีนเป็นไทยเป็น สัญชาติใดก็ตามแต่ มาสกรีนเพื่อร้องขอให้ทราบได้ว่าต้นทางและปลายทางเป็นเช่นไรท่านผู้ชมครับไม่เช่นนั้นจะเกิดคำถามกันเยอะคุณวนาคุณเกิดคำถามบ้างไหมว่า พอเรารับคนจำนวนมากเข้ามาที่เป็นสแกมเมอร์เนี่ยเราต้องมาเลี้ยงดูปูเสือเขาอยู่เหรอ เราต้องใช้ภาษีจากประชาชนเนี่ยที่ที่เป็นสุจริตชนวิญญูชนเนี่ย
ใช่
มาเลี้ยงดูปูเสือเหรอ หลายคำถามผมตอบแทนนะครับเพราะว่าท่านภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ให้คำตอบแล้วว่า กลุ่มคนเหล่านี้ที่ค้างค้างอยู่ฝั่งตรงกันข้ามที่เรียกว่าเป็นเมืองสแกมเมอร์เนี่ย คาดตัวเลขเนี่ยเกือบเกือบหมื่น
อืม
แต่การที่ข้ามมาเพียงแค่ สองร้อย สามร้อย คนเนี่ย เนื่องจากว่าทางการไทยโดยศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศหรือ ที บี ซี ศูนย์ประสานงานระหว่างท้องถิ่นต้องได้รับแจ้งจากต้นประเทศของบุคคลคนนั้นก่อน
อืม ค่ะ
เช่นคุณวนา ไปถูกหลอกลวงอยู่ฝั่งนู้น หากประเทศไทยไม่ยื่นร้องขอว่าคุณวนามีตัวตนจริง ผมจะไม่รับคุณเข้าประเทศ
อืม
เพราะว่าไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่ารับกลุ่มบุคคลเหล่านี้มาแล้วแยกแยะไม่ได้ก็ต้องมาอยู่ภายในประเทศอยู่ในศูนย์ใดก็ตามแต่ก็จะเป็นการเลี้ยงดูปูเสือแล้วไปไหนต่อไม่ได้ ดังนั้นคนที่จะข้ามมา คุณข้ามไปได้คุณก็ต้องมีต้นทางเนี่ยเรียกกลับแต่ส่วนการดำเนินคดีในประเทศไทยหรือต้นสังกัดประเทศของคุณนั้นก็อยู่ในดุลพินิจของกฎหมายตามประเทศต่างๆจากการนี้ไปครับในการกดดันทั้งหมดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหน่วยผบทบ หน่วยสังกัดในพื้นที่กองกำลังนเรศวรท่านแม่ทัพภาคที่สาม รวมไปถึงท่านรัฐมนตรีต่างๆได้ดำเนินการยาวไปถึงสังขละบุรี เมืองพญาตองซุดังนั้นครับในพื้นที่ต่างๆตอนนี้เองเนี่ยจะเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นในการที่จะมีกลุ่ม
ค่ะ
call center ผมใช้คำว่าแตกรัง
ค่ะ
หาที่สิงสู่ไม่ได้ก็จะกระจายตัวกันไปไอ้ที่อดอยากปากแห้งไม่มีใครเลี้ยงดูปูเสือเหมือนแต่ก่อนหมาก็จะข้ามแดนมาฝั่งไทยหลังจากนี้เองเราก็จะมีมาตรการในการรองรับและคัดกรองต่อไปนี่คือความคืบหน้าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ